เปิดพิกัดคาเฟ่ฉะเชิงเทราที่บอกได้คำเดียวเลยว่าต้องมา ที่นี่คือบ้านเมล่อนเดสเซิร์ตเป็นร้านอาหาร and คาเฟ่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ร้านตกแต่งสไตล์ทะเลทรายโบฮีเมียน ที่ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยแปลกตาทุกมุมครับ และถ้ามาช่วงเย็นๆนะครับแนะนำให้เลือกนั่งที่โซนนี้เลยครับ ได้ฟังดนตรีสดพร้อมเครื่องดื่มเย็นๆเนี่ยรับรองฟินแน่ๆครับ และอาหารของที่ร้านเนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่นี่เขาจะใช้เมลอนมาเป็นส่วนประกอบในเมนูต่างๆครับ เราจะได้ลองรสชาติแปลกใหม่ที่หาทานที่ไหนไม่ได้แน่นอนครับ อย่างเมนูนี้นะครับปานิปุริที่เป็น signature ของทางร้านเนี่ยตัวไส้เนี่ยก็จะเป็นสลัดเมลอนอยู่ในแป้งกรอบครับพอราดด้วยน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้านเนี่ยกรอบหวานแปลกใหม่มากครับหรือจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะครับก็แนะนำให้ลองทาโก้กุ้ง spicy and salsa เมลอนนี่ก็เป็นเมนู signature ของทางร้านเช่นกันครับ กุ้งเนี่ยเนื้อแน่นตัวใหญ่กัดเข้าไปเนี่ยได้ครบทุกรสชาติ อร่อยแบบเต็มๆคำเลยครับ หรือใครสายของหวานนะครับก็แนะนำทั้งบิงซูเมลอนและเมลอนครีมเค้กก็รับรองได้รสชาติความสดชื่นของเมลอนเต็มๆแน่นอนครับ เครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลายอย่างมากนะครับผมลองเมลอนกุหลาบมะนาวโซดากับเมลอนสมูทตี้บอกได้เลยนะครับว่าสดชื่นทุกเมนูแน่นอน ที่สำคัญนะครับเมลอนของที่นี่สดใหม่จากฟาร์มเลยนะครับใครติดใจเนี่ยก็สามารถซื้อกลับไปบ้าน หรือซื้อกลับไปเป็นของฝากเนี่ยก็ดีมากเลยนะครับใครผ่านมาหรืออยู่แถวฉะเชิงเทราเนี่ยและยังไม่เคยแวะมาผมแนะนำให้มาเลยครับจะมาเป็นคู่มาถ่ายรูปเล่น หรือจะมาเป็นกลุ่มมาสังสรรค์ หรือจะมาเป็นครอบครัวเขาก็มีกิจกรรมให้น้องๆหนูๆด้วยครับผมเองก็เพลินกับทั้งบรรยากาศทั้งกิจกรรมทั้งอาหารเลยครับแนะนำเลยนะครับคาเฟ่ฉะเชิงเทราบ้านเมล่อนเดสเซิร์ทครับร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มร้านหยุดทุกวันพุธนะครับแนะนำเลยนะครับบ้านเมล่อนเดสเซิร์ท